กราบสวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสาน มื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณพ่อสมัยค่ะ คุณพ่อสมัยเพิ่นฝันค่ะ ฝันว่าได้ขี่รถลูกสาวไปเนาะค่ะ ไปพ้อหมู่ค่ะ หมู่ก็ได้บอกเบิ่งทะเบียนรถค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณพ่อสมัย เพิ่นสิให้โชคให้ลาภแนวใดค่ะก็ไปฟังเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของคุณพ่อสมัยค่ะ กราบสวัสดีค่ะ คุณพ่อสมัยค่ะ
ค่ะ กราบสวัสดีค่ะคุณตาค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณพ่อสมัยเนาะค่ะ ถามเพิ่น เพิ่นก็ว่าฝันเห็นหมู่เก่าเนาะ ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณพ่อสมัย เพิ่นสิให้แนวทางท่านผู้ชมทางบ้านแนวใดก็มาฟังความฝันของคุณพ่อสมัยไปพร้อมๆ กันเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิให้แนวทางจังใดค่ะ ฝันว่าจังใดพ่อ
ไปขี่รถมอเตอร์ไซค์คันนั้นขึ้นมาบ้านเก่า
ค่ะ
ผู้บอกกันกับหมู่เดียวกันอยู่บ้านเก่าพู้น
ค่ะ
อยู่ปทุมราชวงศาพู้น
โอ้
<laughs> มันอยู่ไกล
ฝันนี่บ่แม่นฝันอยู่ไกลเนาะพ่อ
บ่แล้ว
ค่ะ ฝันอยู่ไกลแฮงเนาะ
เพิ่นก็ว่าเท่านั้น เมือฮอดพู้นเพิ่นก็ท้วงว่าให้เบิ่งรถเจ้าของ เบิ่งทางท้ายว่าซั่น
ค่ะ
บอกแค่นั้นเพิ่นก็อวยหลังใส่ปั๊บไป ไปเลย
ค่ะ แต่ว่าผู้ที่ท้วงนั่น พ่อไปหาเพิ่นบ่
เออ ขึ้นมาเพิ่นว่าไม่บ้านเก่าไปพ้อเพิ่นพอดี
ไปพ้อกันพอดี
เออ
เพิ่นเสียชีวิตหรือยังคะคุณตา
เสียแล้ว
เสียแล้ว
ว่า
ค่ะ
โอ้ย
บ้านนี้คุณตานี่ขี่รถมอเตอร์ไซค์หรือรถใหญ่
รถมอเตอร์ไซค์เฮาเมือ
อ๋อมอเตอร์ไซค์
ค่ะ แต่ว่าพ่อนั่นไปพ้อเพิ่นก็บ่ได้ทักทายกันหยัง
บ่ได้ทักทาย มีเพิ่นท้วง ไปท้วงก่อน
ค่ะ ไปพ้อปุ๊บเพิ่นก็ได้ท้วง
เออ เพิ่นมาหยังก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาว่าซั่น บ้านมาหาเพิ่นนะ
ค่ะ แต่ว่า
เออ ขี่มอเตอร์ไซค์มา มึงท้ายรถแน่ล่ะ เพิ่นบอก
อ๋อ เพิ่นบอกเพิ่นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เพิ่นบอก
ผู้หญิง
ผู้หญิง ค่ะ
คนมันคนนี้ดอก คนหยอกเก่งที่ได้หยอก ก็ผู้อื่นก็บ่หยอก หยอกแต่กับข่อยเท่านี้
แต่ยังมีชีวิตอยู่ก็หยอก
หยอกผู้โลกกันอยู่เรื่อย เพิ่นเป็นลูกครูใหญ่
ค่ะ เพิ่นเป็นลูกครู เป็นหมู่ฮักหมู่แก่นกันบ่พ่อ
เออ อยู่โรงเรียนนำกันละ อยู่บ้านประแซง สมัยนั้น ตำบลนาประแซง
ค่ะ แต่ว่าก็ฝันว่าได้ไปไกลเนาะ ก็ไปพ้อหมู่โดยบังเอิญสิบ่พ่อ
โดยบังเอิญก็ไปพ้อ
ค่ะ
ค่ะ ไปพ้อโดยหมู่โดยบังเอิญเนาะ ไปพ้อกันก็ทักกันขึ้นว่ามารถหยัง ค่ะ
จะจังว่าบอกกันอยู่
บ้านนี้พ่อก็ว่ามามอไซค์ค่ะ เพิ่นท่วงจังไดพ่อ
เพิ่นท่วงว่าตรงมาจังไดมามอเตอร์ไซค์ขี่รถมาว่ามันก็ว่าท่วงก็ขี่มอเตอร์ไซค์ก็เบิ่งรถเจ้าของทางท้ายมันว่า
โอ
อืม
้
มันก็ว่าจะบอก
เพิ่นบอกให้เบิ่งทั้งท้ายรถเจ้าของ
เออเบิ่งท้ายรถเจ้าของแน่หรือว่าเพิ่งบอกเทิงหัวกับอวยหลังให้ผู้ปรับไปบ่บอก
เบิ่งแหน่ท้ายรถเจ้าของนั่นเพิ่นเว้า
<laughs>
หลังจากหันเว้าแล้วก็ไปเลย
ไปเลย
ค่ะ
บ่ได้สั่ง
บ่ได้สั่งเลย หลังจากหันพ่อไปไสต่อ
กลับมายังวะ
กลับ
กลับ
เออ
มา
มา
กลับมาเลย
ค่ะ
เจ้ามันมาหอดใช้บาดหุบเสดอขึ้น
อ๋อ
ว่าเจ้าของฝันเอ้ากูฝันบ่นี่วะ
คุณตาไปกับไผค่ะตอนนั้น
ค่ะ
ไปผู้เดียวเลย
ในความฝันก็ไปคนเดียว
เออไปคนเดียว
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ไปพ้อหมู่หมู่ก็ทวงให้เบิ่งท้ายรถเนาะ
อืม อืม
บางครั้งไปพ้อหมู่เพิ่นอาจสิให้โชคให้ลาภเนาะ
ค่ะ
ก็บ่แน่นอนนะเลยก็นี่
ค่ะเพราะว่าเพิ่นบอกให้เบิ่งท้ายรถเนาะ
อีนิงมาเหมือน
ค่ะ
ฝันมันสิมันถามอยู่บ่ฝันหรอกว่า
เคยบ่ค่ะเคยฝันเห็นหมู่คนนี้บ่
ค่ะ
เคยฝันเห็นอยู่แต่คนเดียวมันก็นี่มีแต่เว้าโฮโลกันมันก็ไปโลดบ่ค่อยอย่างนี้เลยนี่แต่เป็นนี่แต่มันตายก็นี่ปีมันสิตายก็บ่เว้าโอ้ยกูคือฮอดมึงแง่ๆก็เห็นหน้า
แต่ก็
ค่ะ
อืมค่ะ
กูว่าสิไปยามมึงก็บ่ได้ประทันได้ไปเฮ้ย
โอ
ค่ะ
ว่าถ้าได้หนีมาว่ามันตายบัดโอ้
้ ค่ะ
ก็บ่ได้เมื่อ
หลังจากหันก็ฮู้ว่าหมู่ตายเนาะ
หมู่ตาย
ค่ะ แต่ว่าก็สำคัญเนาะพอเนาะเลขท้ายรถเพราะว่าก็บ่ได้ถามหมู่
อืม อืม
ก็หมู่ก็บอกให้เบิ่งเนาะเบิ่งเลขท้ายค่ะ
บ่ได้ถามหมู่ตอนนั้นบ่
แต่ว่าหมู่บอกให้เบิ่งเลขท้ายเบิ่งบอกแล้ว ยิ้มหัวไปเลย
ไปเลยบ่ได้
ค่ะ ค่ะ เลขท้ายรถของพ่อนั่นขี่ไปนั่นเป็นเลขท้ายตัวใด
ตัวนี้รถคันนี้
ตัวใดค่ะคุณตา
3ไอ้37นี่
สาม
ค่ะ
น่ะ37
37เนาะ
อืม
ค่ะ
เบิ่ง
นี่เขียนน่ะ
37 35นี่บ่ค่ะคุณตา
เออฝันมันเห็นเลขท้ายเบิ่งเห็นตัวข้อยจำได้เลยตัวขึ้นที่แรก37 ข้อยจำ
ค่ะ
อืม
ได้
ค่ะ แต่ว่าตัวหลังมันนี่
บ่ข้อยบ่ค่อยจำได้ตัวหลังเลย
พอจำบ่ได้
ค่ะก็บ่ค่อยจำได้เนาะ
แต่ว่าเพิ่นก็ว่า37 35เจ้าของเพิ่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเจ้าของเพิ่นถามเบิ่งเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็ว่า37 35ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าพ่อนั่นบ่ได้ขี่รถเจ้าของไปแม่นบ่
ว้าวขี่รถทอดน้องลูก
ค่ะ
อืม ค่ะ
ขี่รถของลูกสาวไปค่ะ เคยบ่เคยฝันเห็น
บ่เคยขี่รถคันจักเทื่อเดะนี่บ่เคยมันมาเกี่ยวของกับรถเดะ
แนวนี้ ค่ะ
ค่ะ
ฝันงวดนี้ได้ขี่รถลูกสาวไปเนาะพ่อเนาะ
เอ อจังว่าห่วย
ค่ะ
มันสิ สองก็บ่กล้าขี่รถนำนี่เด้ ย้านอยู่เด้ คันไปฝันนี่เด้ ย้าน
ค่ะ
ค่ะ
ป้ายทะเบียนรถเพิ่นขี่ไปก็ 3735 เอาไปตัดเล่นเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็สำคัญอายุพ่อเนาะ เพราะว่าเป็นหมู่กันนี่ก็อายุสิส่ำกันแม่นบ่พ่อ
เผลอๆ เขาสิเป็นพี่อยู่นั่นแหละ เจ้าเขาเรียนอยู่ร่วมกัน
ค่ะ อายุเท่าใดคะคุณตา อายุ
บ่จักเลย แต่อายุ เขาเรียนเขาสิสอบตกปีหนึ่ง
ค่ะ
สอบตกปีหนึ่ง
เออ
คุณตาตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
81
81 ปี ย่างบ่คะหรือเต็ม
เออ นี่แหละเขาอยู่ในนี่
เต็มเลย
ค่ะ
วันจะเต็มอยู่นี่ มันสิฮอดเมษาเพิ่นจังสิเต็ม
ค่ะ
80 ย่างเข้า 81 เนาะ
81 นี่
ค่ะ
81 ซับ 67 เลย
ค่ะ 80 ย่างเข้า 81 ค่ะ แต่ว่าหมู่เพิ่นก็คือในราวเดียวกันนี่แหละเนาะ
ถ้าว่าลื่นก็สิ 82 เนาะ
ค่ะ ก็สิ
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นหมู่นี่จำได้ว่าหมู่สอบตกปีหนึ่ง ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตายก็
ศูนย์ก็ได้เด้
ศูนย์ก็ได้เด้พ่อ หรือสิเอาใส่อายุนำบ่
แล้วแต่
ค่ะ หรือว่าพ่อบ่มักก็เอา 81
เอาแต่อายุ
82 เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาแต่อายุค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณตามีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีครับ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณคุณตาหลายๆ ค่ะ ขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตัวเลขของคุณตาสมัยเนาะค่ะ เลขของเพิ่นค่ะ 3735 ค่ะ เลขทะเบียนรถคุณตาขี่ไปค่ะ ไปพ้อหมู่เนาะค่ะ ไปพ้อหมู่ หมู่เพิ่นบอกว่าเบิ่งแน่ ป้ายทะเบียนรถค่ะ อายุของคุณตา 80 ย่างเข้า 81 ปีเนาะค่ะ อายุหมู่เพิ่นค่ะ 82 ปีเนาะค่ะ วันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2567 ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำแน่เด้อค่ะ ถ้าบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสาน ขอฝากช่องป้าบนคนอีสาน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกะสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกะมีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กับตัวเลขของคุณตาสมัยเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ